เฮ้ยขับย้อนสอนเฮ้ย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 
เฮ้ยขับรถ
ไอ้ปากดี โอ้ย เสียเวลาให้ผาย
จอดได้
ไม่จบ
จอดมาเลยจอดมาเลยจอดมาเลย
ดูมัน เฮ้ย
เก่าน้ำแดงเก่าครับถนนเลยเหรอ ฮะ เห็นมอเตอร์ไซค์มาเหรอ
เฮียเก่งนักด้วย
ลุงไปรถใหญ่ไอ้
ไปกลับบ้านไปไม่เอา
มึงได้ยินกูพูดปะเนี่ย
เอ้ยกลับบ้านไปกลับบ้านไปไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย ฮะ
ทางใครทางมันทางใครทางมัน
จริงลงมามึงอย่านี่มึงอย่าหน้าตรงหน้าตรง ลงมาเลย
ทางใครทางมันเว้ยเฮ้ย
ทางใครทางมันทางพ่อทางแม่มึง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวรถเป็นร้อย
อุ้ย
เฮ้ย มึงอยากโดนจับเหรอกูแจ้งตำรวจนะ
อะไร
แจ้งตำรวจนะ
มึงแจ้งตำรวจเหรอมึงกูไม่กลัวหรอกว่าเนี่ยบ้านกู
พอแล้วพอแล้วทางใครทางมัน
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะมึงแน่จริงนี่ มึงลงมาเดี่ยวกูไปแม่งหิวตีนเด็กหิวตีน
ทางใครทางมันทางใครทางมันไม่เอาไม่เอา
นี่ทำไมมึงทำไม มึงอย่าเก่งมึงอย่ามัวแต่พูดอยู่ในรถมึงออกมาเดี่ยวกูนี่ มานี่เอากูว่า
เสียเวลาที่ผายเลย
เปิดกระจกลงมาคุยกับกูนะคุยดีถ้ามึงไม่เปิดกระจกเคลียร์กูนะ
เอ้ยขอโทษขอโทษแล้วกันขอโทษ
มึงรถจก
ขอโทษขอโทษแล้วกัน
ขอโทษขอโทษเหรอ
โอ้ย
ขอโทษเหรอ
โอ้ย
เอาเลยเหรอ
โอ้ย
ไอ้ไอ้
โอ้ยไอ้มึงจะเอาใช่ไหม เอ้ย
ปืนปืน